สวยค่ะ แห่งแรกของประเทศไทย มาทีไรถูกหวยทุกทีเลย
เดี๋ยวขวา
นี่ไงวัดนี่
ใช่แล้ว
<laughs> ถึงแล้ว
โอ้ถึงแล้วใกล้ๆที่พี่พาไปกินก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่เหรอ
เนี่ยจอดตรงเนี้ย
นี่ไงจอดตรงรถคิดว่ามาคนแรกแต่มีคนมาก่อนเรานะคะ มาทีไรถูกหวยทุกทีเลยลอตเตอรี่ยังไม่มาขายเลย เดี๋ยวต้องซื้อในกระเป๋าตังค์
อันนี้ก็จะเป็น ที่ บูชาดอกไม้ธูปเทียน เพื่อการ กราบไหว้หลวงพ่อใสขอพรนะขอพรหลวงพ่อใส เข้ามาดูกัน
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้อ่ะ
สวีทมากจ้ะแม่
ดอกไม้ดอกไม้
แป๊บนึงนะ อย่างนี้ดีกว่าสวยกว่า
ยกนิ้วด้วย
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะ หนึ่งสองสาม ลองดูก่อน
หน้าตาแต่ละคนยังงัวเงียนิดนึง
ไม่รู้อ่ะได้แล้วไปต่อ
ไปไปต่อ
ต่อ
ตอนนี้ไปวัดที่สอง
วัดที่สองคือ
วัดตากผ้า
วัด
วัดผาตากผ้า
วัดตากผ้า
ผาตากเสื้อไหมเหรอ
เราจะไปตากผ้ากันหรือเปล่า
วัดผาตากเสื้อ
ไม่ ผาตากเสื้อใช่ไหม
ผาตากเสื้อ
ไปตากผ้าก่อนท่านี้
ตอนนี้เราก็
เอาไปทางสีเชียงใหม่ใช่ไหม
เอ่อประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะเดี๋ยวเราจะไปวัดผาตากเสื้อ
อืม อืม
ใช่ไหม ซึ่งวันนี้เราก็มี <laughs> คนละขับเรียบร้อยแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราไปดูกัน
วัดผาตากเสื้อเนี่ยเราต้องไปช่วงเช้านะคะไม่
ใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้ไหม
ครึ่งชั่วโมงได้
ให้เกินเก้าโมงเย็น
ครึ่งชั่วโมงนะแล้วก็เดี๋ยว
ไม่ให้เกินเก้าโมงเช้า
น่าจะถึงได้ เยี่ยม บ๊ายบาย <laughs> ไปถูกไหมเนี่ย
ออกทางเดิมใช่ไหม
ไปถูกไหมเนี่ย
ไม่ถูกเลย
อ้าว
ตั้งโปรแกรม
<laughs>
นี่ไงหาดหาดทรายด้วยเห็นไหม
หาดทราย
เวลาสงกรานต์ข้ามไปนั้นเล่นได้
อ๋อที่เขามาเล่นตรงเนี้ยนะไอ้ตรงสามเหลี่ยมตรงเนี้ยนะ
อืม ใช่ เนี่ยหาดนี้แหละ สงกรานต์คนเต็มหมดนั้นเลย ทั้งลาวทั้งไทยมาเล่นกัน
อุดรธานี สี่ศูนย์สองแปด
นี่อุดรธานีสี่ศูนย์แปด
วัดผาตากเสื้อ
อืม
ชาวเมือง พญานาคยินดีต้อนรับ
เดินทางต่อไปบนทางหลวงชนบทอุดรธานี สี่ศูนย์สองแปดอีก
นี่ไปอุดรได้เส้นนี้
ห้า กิโลเมตร
ธรรมชาติเยอะอยู่นะต้นไม้ใหญ่เยอะต้นสักก็เยอะ แสดงว่าเขาปลูกไว้นะเนี่ย
อืม
อันเนี้ยปลูกแน่นอนแหละต้นสัก
โอ้เราไม่ได้คนแรกแล้ว คนแรกออกมาแล้ว <laughs> จอดอะไรนะ
ออกมาแล้ว จอดรถเลี้ยวซ้าย
รถ เลี้ยวซ้าย
อืม
ก็คือตรงนี้แหละ
โอ้
ถูกไหม
อันนั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ เราคนที่สี่
จอดร่มๆพ่อจอดร่มๆเนี่ยจอดนี้จอดนี้จอดใต้กันไหม
หนึ่งร้อยเมตรกลับรถ
จอดตรงนี้
กลับรถแล้วเลี้ยวซ้าย
เออ <laughs> เสียบงี้แหละเออเออจอดตรงนี้แหละ
จอดตรงนี้เหรอ
อึ๊บอย่าไหลนะพอแล้ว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 พอกลัวพอกลัวพอกลัวอย่าเข้าเยอะ
พ่อพ่อนี่อย่าเข้าไปเยอะรถเช่าไม่ใช่รถกระบะ
มันก็
จอดนั่น
ค่อยมาไหว้
โอ้ยหนาว
มีกล้วยด้วย
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงวัด ผาวัดผาตากเสื้อ อืม ก็คือจุดแรกที่แม่จะไปนะคะ ก็คือเป็นสกายวอล์ก มาเพื่อสิ่งนี้
ค่ะจะขึ้นสกายวอล์กเชิญท่านสวมทับรองเท้าด้วยบิวติกฆ่าเชื้อก่อนค่ะ
เปลี่ยนรองเท้านะคะ
ไม่ต้องถอดรองเท้าเราเราสวมครอบเข้าไปค่ะ
ต้อง
อ๋อสวมสวมใส่เลยใช่ไหมคะ
ถูกแล้วค่ะ หยิบได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญหยิบเลยค่ะนั่งเก้าอี้สวมทับรองเท้าแล้วเดินเข้าไป
เอาใส่ไหนๆคะในนี้ ตัง
จ้ะใส่ในตู้ค่ะ
นี่ค่ะจะใส่นี้ได้เลย นี่
หกสิบ
หยอดใส่นี้
นี่ว้าว skywalk แห่งแรกของประเทศไทย
สวยค่ะแห่งแรกของประเทศไทยต่อไปภูเก็ตก็จะมีนะคะที่หาดบางเทาอำเภอถลางคาดว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะสำเร็จและมีเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมที่จังหวัดภูเก็ตอันนี้เราเลยมาดูที่หนองคายก่อน
บรรยากาศดีมาก รับรองว่า Hymn's Life จะต้องเสียดายแน่ที่ไม่ได้มา <laughs> นี
สวยสวย่สวยนั่นไง เหมือนสามเหลี่ยมทองคำเลยตรงนี้
ไม่มีใครเลยนักท่องเที่ยวเยอะมากเป็นรายที่สามในวันนี้เพราะสวนลงไปแล้วสองคันเราคันที่สามคันที่สี่ไม่เข้ามา
โอเค
อ่ะถ่ายแล้วก็แม่ถ่ายแล้วก็แม่
โอเค โอเค
อ่ะอ่ะอ่ะเอาเครื่องแล้ว
ได้ได้ไปไปไป เอาไป
ค่อยๆ
ไปไหนแล้วเดี๋ยวปิดก่อน
สวยอยู่นะ
อืมสวยอ่ะอืม
ถอดเสื้อไหมให้เห็นเสื้อแดงด้วย
นี่ไงได้แล้ว
หนึ่งหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะหนึ่งสองสาม
ให้ให้รู้ว่ามันหนาว ให้ให้รู้ว่าหนาวเดี๋ยวปัดผมก่อน
หนึ่งสองสามนะเอาแบบเห็นวิวด้านหลังนะหนึ่งตัวเล็กนิดหนึ่งนะหนึ่งสองสามโอเค
อืม
สวยงาม
อืม
อ่ะ
น้ำโสมอุดรธานีนี่ไงมีรถตักด้วย
อืม
ทำไม่ได้แล้ว
ข้อดีของการมาที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะก็คือมันไม่ได้แบบใหม่มากแล้วใช่ป่ะมันอยู่มันมันสร้างมานานแล้วนะแม่เนาะ
แต่คนทำเขาก็ไอเดียดีนะ
อืมนานแล้ว
มันสร้างมานานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
หลายปีแล้วห้าหกปี
ตอนนี้ก็คือทั้งวัดมีเราอยู่สามคน
ราวกระจกแรกที่เราเหยียบ แล้วเดี๋ยวเราไปเหยียบราวกระจกที่สองอีกที่เบตง
มีตรง
อืม
เดี๋ยวจะไปเบตงอีก
อืมใช้ได้ใช้ได้
โปรแกรมเยอะนะคะ
ไป
ไป ไปไหว้พระ
ไปไหว้พระ
มาจากไหนกันจ๊ะ
ภูเก็ตค่ะ
เหรออ๋อ
<laughs>
มาไกลมาไกล
เคยไปเที่ยวอยู่อยู่ตอนสึนามินี่ไปอยู่อำเภอถลาง
อ๋ออำเภอถลาง อันนี้อยู่อำเภอกระทู้
จ้ะ หยิบได้เลยนะคะดอกไม้ธูปเทียนค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้สีชมพู นี่ไป
สวยจ้า
ไปได้จ้า
เรือใกล้เคียงพ่อเรียบง่าย ไม่เรื่องมากอันนี้เรื่องมาก
แจ๊ส
วัดนี้เหรอ หลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงพ่อพุทธเหรอ
ไปเร็ว ขึ้นไปเลย
ถ้าไปนี่คือมันให้เข้ามาอย่างนี้ได้นะ
ตรงนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะ เมื่อกี้เราไปไหว้โบสถ์โบสถ์นั้นมาถูกไหม โบสถ์นั้นนะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบ เหมือนเป็นโบสถ์ใหม่โบสถ์หนึ่งนะ คือใกล้ๆกัน เป็นพญานาคสีสี ด้านบนจะเป็นแบบนี้ เมื่อกี้เขาบอกว่าพระสวยมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง
หลวงพ่อ ทองอะไร หลวงพ่อทองอะไรนะ
อ่ะเดี๋ยวพอช่วยอ่าน ไหน ทองทิพเนตร
เหรอ
ก็จะมีพระพุทธรูปทั้งหมดสี่องค์นะ แล้วก็ในตามมุมต่างๆเนี่ยก็จะมี นี่ รูป เหมือนของพระสงฆ์ ในมุมต่างๆ ที่เป็น
หลวงปู่
มุมทิศทแยง ก็คือเป็นหลวงปู่
หลวงปู่ตื้อ
เหมือนกำลัง คือ รูปร่างก็คือเหมือนกำลังจะสร้าง เหมือนกำลังสร้างอยู่แต่ว่ายังแบบไม่เสร็จสมบูรณ์นะ
อันนี้หลวงปู่ตื้อ
แต่คือขอบอกว่าแบบ เฮ้ยดีจริง อันนี้คือดีจริง ด้วยความเงาของพระสีทองอะไรอย่างเงี้ย เออ
อืม
<laughs> ได้ได้
แม่อยู่แต่มืดอ่ะ มืดมืด มองไม่เห็น เห็นแต่พระเจดีย์
นี่ออกมาหมด
อันนี้หลวงปู่อะไรนะ
อืม
อันนี้ไม่มีชื่อ อันนี้
นะถ้าสมมติว่าใครมาเนี่ยก็คือใส่รองเท้าแบบผ้าใบมีถุงเท้าอะไรเงี้ยโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนาะมีถุงเท้าจะดีมากเพราะว่าพื้นคือแบบ มันเป็นเหมือนแบบหินอ่อนแกรนิตอะไรเงี้ยก็คือ เย็นเฉียบไปถึงหัวเข่าเลยค่ะ สุดมาก ไม่ได้ใส่ถุงเท้ามาวันนี้นะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ใส่ถุงเท้าแน่นอน และสุดท้าย ผู้นำทริปของเราทั้งสองท่าน ก็ได้พามาต่อนะ <laughs> ไม่จบ อ่ะ โอเค จบแล้วนะ ก็สำหรับวัดผาตากเสื้อ อืม จบไปแล้ว เดี๋ยวเราจะขับรถไปกันต่อที่วัดป่าภูก้อน เออ <laughs> วัดป่าภูก้อนเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในสถานที่ที่แบบว่าเป็นวัดที่แบบดังอะนะ คิดว่าแม่น่าจะดูมาจาก Facebook อืม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะสวยเหมือนใน Facebook หรือเปล่า
ดอกแห้งไม่มี สวยอันนี้สวย เหมือนของเราแต่ของเราสีชมพู
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่า
ภูคำก้อน
ภูก้อน ไม่ใช่ภูก้อนเฉยๆ
ภูก้อน
ไม่ภูคำก้อน <laughs> วัดป่าภูก้อน
เขียนภูก้อน
อืม โอเค ขึ้นมาดูด้านบนก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง
ต้องถอดรองเท้าข้างในยักษ์นี่
แม่ไปไหนแล้วอ่ะตอนนี้เราก็ออกจากวิหารด้านในที่มีพระนอนอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ออกมาเดินด้านนอกก็จะเห็นว่าแบบว่ามีการตกแต่งที่สวยงามเนาะ แล้วก็มีรูปปั้นพระพุทธรูปต่างๆ หรือว่ากินรีต่างๆเนี่ยเยอะมากมายนะ ก็คือสวยๆทั้งนั้นเลย เหมาะแก่การมาถ่ายรูป แล้วก็ที่อ่านมาเมื่อกี้คือที่นี่เนี่ยเป็นพุทธสถานที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าสงวน และได้รับการอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะ เป็นยังไงบ้างคะ
สวยสวยสวย
พ่อทายว่าเราชอบลูกไหน
ลูกนี้
ลูกนี้ยืนตรงนี้เขาก็รู้ลูกนี้สวยมากเลย
นะ
อ่ะนี่
ถ่ายรูปเหรอ เอามาดิ <laughs> ถ่ายให้
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดอันนี้กัน
ไม่เป็นไรพอทำได้
ใส่แว่นตาหน่อย
นะเอามือมาจับนี่
แป๊บหนึ่งนะ
เออจับ
กอดไว้กอด
ไม่จับมือนี่นี่
กอดอะไรอะ
เออนี่อย่างนี้
กอดไว้กอดไว้
นี่ทำอย่างนี้ด้วยอย่างนี้ด้วย นี่อย่างนี้ด้วย
ไหน
หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งนะหนึ่งสองสามอ่ะเดี๋ยวแนวตั้งสักหน่อยแนวตั้งสักหน่อย หนึ่งสองสาม
เอาเอาอย่างนี้อย่างนี้แล้ว
หนึ่ง หัวใจเหรอ
ไหนอะ
เธอนี่เธอทำเหมือนของเรานี่
ไม่ทำทำไม่เป็น
ทำแบบนี้ แล้วมาต่อกัน
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อืมโอเคอ่ะ
อันนี้อยากกอดก็กอดนี่ไง แม่ไปถ่ายรูป
เนี่ยแล้วก็
กอดแล้วเมื่อกี้
ให้เทวดาดิ
อ่ะพี่ถ่ายรูป
ถ่ายรูปเหรอ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะสำหรับส่วนที่สองนะก็คือส่วนเจดีย์นะส่วนเจดีย์เนี่ยก็จะอยู่ห่างจาก ส่วนตรงวิหารเนี่ยประมาณชั้นหนึ่งก็คืออยู่จะอยู่ ล่างกว่านิดนึงนะคะก็ ก็จะเป็น บันไดยาวๆอย่างนี้นะ ถ้าใครสู้ก็สามารถมาแวะมาเดินได้นะคะ ถ้าเรามาในช่วงที่แบบเออแดดร้อนอย่างเงี้ยก็จะดีอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมี ด้านหลัง ที่แขวนร่มนะก็คือจะเป็นพื้นเป็นร่มของวัดเออที่สามารถที่จะยืมได้นะซึ่งเราก็ เอามาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ด้านบนจะเป็นยังไงบ้าง ไป ทำสำเร็จแล้วดู พญานงพญานาคก็มา นี่ถึงแล้ว แต่ ยังไม่จบ มีต่อจ้ะ เมื่อกี้เราดูพาเข้าดูชั้นล่างตรงนี้ไปแล้วนะ ต่อไปก็จะเดี๋ยวขึ้นบันไดไปชั้นบนชั้นสอง
มองไม่เห็นภูเขาอะเป็นเมฆ
ตรงไหน
นี่แถวนี้ มันจะเป็นเมฆหมดเลย
เหรอ
อืมเป็นในเหมือนควันอ่ะ
เป็นควันเหรอ <laughs> หมอกหรือควัน
อืม
กลับบ้านได้ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสามวัด ในหนองคายวันนี้นะก็คือได้แก่วัดหลวงพ่อใสนะวัด ผาตากเสื้อแล้วก็วัดป่าภูก้อนนะได้ทั้งสามวัดนะคะถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถพาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาตามรอยเราได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Hymn's Life ของเราด้วยนะแม้ว่าวันนี้ Hymn's Life จะไม่มาแต่ Hymn's Life จะต้องช่วยตัดแน่นอน <laughs> สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะคลิปหน้าเราจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมเรานะคะบ๊ายบาย
ตรงน้ำตรงนี้เหรอพ่อ
จบแล้ว
นะ
จบแล้วทริปนี้เย้
นี่กลับบ้าน
เป็นไงวันนี้ประทับใจไหมคะ
ก็โอเค
เต็มห้าให้เท่าไหร่
ให้เต็มห้าเลยค่ะ
โอ
เอ้อมีความสุข
มีความสุข
<laughs>
พ่อ
หืม
ถ่ายรูปให้หน่อย
ชอบชอบ
ถ่ายรูปข้าพเจ้าด้วย
เดี๋ยว
เป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ถ่ายให้ผิดคนด้วย
เจออะไรก็ถ่าย
อันนี้ชอบมาก มันแก้ว
โอเค
ให้ถ่ายให้ไหม ให้ถ่ายให้ไหม
ไปถ่ายมามา เล็กมาถ่าย
มาแล้วก็เอามือถือมา
อันนี้ต้นอะไร
มา มามา
พี่เข้าไปไหม
ถ่ายให้ เดี๋ยวพาเข้ามาไอ้นี่แม่เข้าไปเลย
อืม
อืม
ยืนนี่ยืนเออนี่นี่ไง
อ่ะลองใกล้ๆหน่อยไหม เอาครึ่งตัวแล้วกันนะ หนึ่ง สอง สาม อีกรูปหนึ่งนะ หนึ่ง สอง แม่มองกล้องครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง นะ หนึ่ง สอง สาม โอเคสวยงาม
ให้ดูดอกไม้นะไม่ได้ดูแม่
อืมสวยค่ะ
สวยอ่ะต้นนี้สวย ต้นเหมือนของเราเลยแต่ว่าอันนี้มันเป็นสีส้ม
มาวัด ขายดอกไม้
เหมือนกับ
ไม่รู้มาวัดหรือมาสวนพฤกษศาสตร์นะ